ยกขึ้นน้ำเออแอดมินหมู่จักไถ เออ สิพาไถเฮ็ดอันสวนอัน ทานตะวัน ทุ่งนารถไถมินิเสี่ยกรุงครับ นี่เราสอนแอดมินไถนานะครับ เพราะตรงนี้เดี๋ยวจะปลูกทานตะวันนะครับ ไว้ทำสวน ผักนะครับ นี่รถไถมินิเสี่ยกรุงของเรานะครับ อันนี้แอดมินคิดตันนะครับใครที่โทรมา รถไถมินิเสี่ยกรุงนะครับก็จะได้ยินเสียงของแอดมินคนนี้แหละครับ เลี้ยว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 หักเลี้ยวหักเลี้ยว จะไปตีโค้งไกลเนาะ ยกขึ้นน้ำ เย่มันลงเลิกหมองมันลงเลิกมันก็ลงเลิกเด้ดินมันลมบ่คือกันเอาออกในหญ้าเบรกเบรกแล้วถอดหญ้าออกเบรกเบรก ถอดหญ้าออก เคยไถนาบ่ย้ำหญ้ามันของกันผ่านกันหูจักเอาออกเออ ดึกทิมไปพุ่น ไถไปครับ
เฮ็ดเนี่ย
ดึงที่ละครับดึงรถไปนะครับ เห็นว่าที่ปลูกทานตะวันมองนี่เอา
อ้อ
โอ้โหครับ คิว ซี ถอยออกมา คิว ซี แอดมินขี้ต้มหลายเถอะ นี่ถ้าเอา เอาคาด เอาคาดมาคาดนะครับนี่เอาคาดมาคาดออกนะครับ ก็จะ ปลูกผักนะครับแล้วก็ ขึ้นร่องนะพอไถเสร็จปุ๊บนะครับก็เอาคาดมาตีๆหน่อยเราขึ้นร่องนะครับ แล้วก็เราจะปลูกทานตะวันนะครับ ไม่อย่างแอดมิน
พอละ
ซ้ำนี่ ฮัดซ้ำนี่
เออ
อุ้ย